ครับจากณัฐนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี มีรถรุ่นกลางนะครับน่าใช้หลาย ๆ รุ่นเลย หรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ M95 นะครับตอนนี้ก็มี MU 5702นะครับสวยๆมาแนะนำให้กับเพื่อน ๆ ได้ชมกันนะครับ ทุกคันนะครับเราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ ใครที่สนใจนะครับก็ขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรถที่หน้าร้านครับแน่น ๆ พร้อมส่งพร้อมขายหลายคันเลยนะครับ ใครที่มาจองปุ๊บก็สามารถส่งได้ปั๊บนะครับ รถเราคัดสภาพเช็คสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็หลายคัน แถว 2 ก็จะเป็นตามสภาพครับ ราคาถูกราคาย่อมเยาก็มีนะครับ ใครที่งบไม่เยอะก็ซื้อตามสภาพไปครับ แต่ว่าถ้าใครงบเยอะอยากได้สวยๆเก็บงานใหม่ก็ซื้อแบบปรับสภาพนะครับ เจ้านิวฮอลแลนด์ก็มีนะครับนิวฮอลแลนด์250,000 บาทด้านหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูครับมีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ มีรถเข้าใหม่หลายคันเลย 95 อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมทุกซอกทุกมุมทุกซอยนะครับ ของร้านเรานะครับ คันแรกเป็นเจ้า L3408 ครับ 34 แรงม้าตัว DT นะครับ ตัวนี้ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยครับ รถสวย ถือว่ารถเดิมเลยแหละนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 189,000 บาท ยางหลังประมาณ 95%นะครับ รถตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ผมมีเปลี่ยนแผ่นหลังคาแล้วก็เบาะให้ใหม่นะครับ ถ้าใครต้องการเก็บสีเช็คพร้อมนะครับทำสวยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 200,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้อ่ะอันนี้ 189,000 บาทตามสภาพนะครับ 34 แรงม้า เป็นรถที่น่าใช้น่าจับจองอีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับ ใช้งานไถไร่ไถสวนดำนาได้เหมือนกันทำนาได้เหมือนกันนะครับ มาคันที่ 2 ครับ L3608 ตัว DT นะครับ ปี 54 นะ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังครับลูกค้านะ ได้ใบดันในหางนะครับ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพรถก็ใช้งานได้ทุกอย่างปกติ ปกติทั้งหมดเลย แต่ว่าแค่ไม่ได้ทำสีไม่ได้เช็คไม่ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ ตัวนี้ได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ มาคันที่ 3 ครับ L4708 ตัว DT นะครับ คันนี้ตามสภาพ 339,000 ครับ รถเดิมๆครับใครที่หารถเดิมรถมาจากบ้านนะครับ ไม่อยากได้รถที่ทำสีก็มาจัดคันนี้นะครับ 339,000 บาท ราคาถูกด้วย ราคาดีด้วย ใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคันที่ 4 เป็นยันม่า39 แรงม้านะครับ มี 2 คันนะ ล้อขาวครับ ตัวนี้เช็คทำสีให้ใหม่เรียบร้อยนะ สวยๆนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางพวน 4 ใบครับ หางไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไปยังไงก็อย่างนั้นเลย 230,000 บาทนะครับ 230,000 บาท ตู้แอร์ครับ ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้เก็บเป็นสีส้มมุกให้นะครับ คันนี้ก็ราคา 230,000 บาท ปี 54 นะครับ ยันมาปี 57 นะครับ คันนี้ก็ปี 59 ครับ เจ้าล้อขาวยันมา39 แรงนะครับ ตัวนี้ปี 59 นะครับ ก็ราคา 230,000 เช่นกันครับ 230,000 นะครับ คันนี้ก็จะเช็คเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับ มีด้านหน้าแล้วก็หาง4นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินไปดู M9540 ระหว่างที่ช่างคำเขาจัดรถนะครับ ก็จะได้เรียงดูกันนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นประเภท อุปกรณ์นะครับ ผานขุดผานยกร่องมีนะครับ มารับกับเองก็ส่วนลดตัวละ 1,000 ถึง 1,500 หางตัดหญ้าก็มารับเอง ก็จะได้ส่วนลดเหมือนกันนะครับ ตัวละ 2,000 บาท ตัวนี้จะเป็นของสยามโตล่าเมตร4นะครับ ใส่พวก 50 นะครับ พวก 50 พวก 47 45 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,500 นะครับ มารับกับเองก็ลดอีก 2,000 นะครับ ของ NASA ก็มีครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราแน่นๆนะครับ มีหลายตัวหลายชิ้นให้เลือกนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามเรื่องราคากันได้นะครับ รถกระบะวีโก้คันนี้ก็ขายนะครับ อยู่ที่ราคา 139,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ กำลังทำสีนะครับ รถไม่ได้ชนไม่ได้อะไรมานะครับ เราอาบน้ำเก็บสีใหม่นะครับเนี่ยสีมันคล้ำๆนะครับ 139,000 บาท เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้รถสวยๆแอร์เย็นๆไว้ใช้งานนะครับ มาจับมาจองกันคันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น M9540 FC ทางประเทศเพื่อนบ้านหลายๆคนติดตามกันนะครับ กับณัฐแทรกเตอร์นะครับ เราจัดส่งกันไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศลาวนะครับ ก็ทุกแขวงทุกเขตครับ ค่าข้ามบวกเพิ่มคันละ 90,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าไทยก็คิดตามราคาครับ ตัวนี้ 590,000นะครับ ราคาว้าวๆ ราคาคุ้มๆครับ มีอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่ด้านล่างอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับ ตัวนี้ราคา 590,000 อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ชิ้นเดียวนะครับ รถก็ถือว่าสวยเดิมนะครับ รถปี 53 ครับคันนี้อุปกรณ์ได้ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ รถขุดอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ ราคาลงแล้วนะครับจาก 330,000นะครับ ผมใช้งานเสร็จเรียบร้อยก็จอดไว้ครับ หาคนไปดูแลต่อครับ ก็รถสตาร์ทเครื่องเดินตัวเดินได้ปกตินะครับ คาดก็มีนะครับ คาดตัวละ 7,000 ตัวละ 8,000 ครับ เป็นคาดใหม่มือหนึ่งนะครับ ใครที่อยากได้คาดไปไว้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเภทหางพวนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถฝั่งหน้าร้านกันบ้างนะครับ มาดูรถกันต่อนะครับ อย่างที่บอกเลยครับ รถของเราแน่นนะครับ พร้อมขายก็หลายคัน เก็บงานสวยๆก็หลายคันนะครับ36ที่จริงมี 5 คันติดจองไปคันหนึ่งนะครับ47ก็มี 5 คันก็ติดจองไปแล้วคันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 29 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ ใครที่ทำไร่ไถนาเสร็จแล้วอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้ ตัวนี้ 36 นะครับ เป็นรถปี 55 ยางใหม่ 4 เส้นเช็คระบบใหม่ทั้งระบบนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง คันนี้ 295,000 นะครับ ทำไมถึงต่างกับ 255,000 นะครับ 1 เลยยาง 2 คือสี 3 คือน้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ลูกหมาก จุดรั่วซึมเราเช็คให้ใหม่ แล้วก็จะมีประกันเครื่องยนต์นะครับ แบบนี้นะครับ 295,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ราคาเดียวกันครับ 295,000 บาทเหมือนกัน สวยๆนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดทั้งระบบเลยนะครับ รถปี 54 นะครับคันนี้อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ตามตัวรถเลยตัวนี้ก็จะได้ท่อลั่นทุ่งด้วย สนใจมารถทดลองขับดูได้มาลองรถดูได้นะครับ ร้านเรามีหน้าร้านอยู่จริงนะครับ เสียงนัดก็เป็นคนภาคจริง ๆนะครับ ก็คือซื้อจริงขายจริงนะครับ ก็มาต่อรองกับเถ้าแก่ได้เองเลยนะครับอ่ะมากันอีกครับ 4018 369,000 บาทนะครับ ราคาเดียวกัน 2 คันนี้สภาพสวยๆเหมือนกันนะครับ 369,000 บาท อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลัง ที่นัดทำก็คือสีคันล่างนะครับ กับสีเดิมนะครับ ก็คือให้เทียบกันว่าบางคนมาก็อยากได้เป็นเก็บสีไปเลยนะครับ ก็พร้อมส่งได้เลย ก็ตัวนี้ 369,000 เป็นเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ มาอีกหนึ่งคันตัวนี้จะเป็นเจ้า New Holland นะครับ PC 48R ราคาคุ้มนะ คันนี้ใครไวใครได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ จาก 269,000นะครับ ตัวนี้เหลือ 250,000อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็โรตารี่ พี่คำไม่ตรงไม่ตรง พอดีพี่คำจอดรถไม่ตรงนะครับมาดู 4708 คันนี้ครับ ราคา 395,000 บาท เช็คสภาพพร้อมใช้ครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้น อุปกรณ์ด้านหน้าหางนะครับ ใบมีดใหม่นะ ตัวนี้เช็คระบบแล้วเรียบร้อยนะครับ 2 ชิ้นหน้าหลัง ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ คันนี้ก็ราคา 395,000 รถจดปี 55 นะครับ อีกหนึ่งคันครับ 47 เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางเหมือนกัน ราคาเดียวกันครับ 395,000 บาท ยางใหม่ 4 เส้นเหมือนกันนะครับ มีให้เลือกตัว DT 2 คันนะครับ ส่วนตัวนั้นตามสภาพนะครับ ชอบคันไหนก็มาจับมาจองกันได้ตัว SP นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ รถจดปี 58 นะ คันนี้ก็เครื่องสีเครื่องเดิมๆครับ มาเก็บแค่สีตัวรถฝาบอดี้เบิกใหม่ครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าแล้วก็หาง ยันมา 51 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 359,000 บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางพวน CNT นะครับ รถถือว่าสวยๆ ว้าวๆเลยครับ สภาพปิ๊งๆเลย หางก็สวยครับ ท้ายเดิมๆนะครับ 359,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้าหางพวนครับ เป็นยันมา 51 แรงม้า อีกหนึ่งคันครับ เป็น MU 5702 ครับ 57 แรงม้าครับ 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบด้วย สวยๆครับ รถใช้งาน 2,600 ชั่วโมง ผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาท มีใบดันหน้าชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีหางนะ ราคาฟังไม่ผิดนะครับ 515,000 บาท รถจดปี 63 นะคันนี้นะครับ ยางหลังก็ถือว่าสวยอยู่ มาอีกหนึ่งคันครับ 36 แรงนะครับ คันนี้ก็ อยู่ที่ราคา อยู่ที่ 255,000 บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ สวยๆ รถเดิมๆครับ ใครหารถเดิมๆไว้ใช้งานมาจับมาจองกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยราคาก็ว้าวเหมือนกันนะครับ 36 ตอนนี้มีให้เลือกเยอะ 5 คันเลย สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 เดี๋ยว TikTok กดปุ่มติดตามเป็น EP 2 นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมอู่ด้านล่างมี 95 มีรถเล็กๆอีกนะครับ ฝั่งนู้นก็คือเป็นรถที่จองแล้วแน่นๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกหางพวกอุปกรณ์นะครับ พอดีฝุ่นมันเยอะช่างคำก็ล้างไว้นะครับ ให้กับพี่น้องที่จะมาเลือกซื้อมาจับจองนะครับ มาที่เรานะครับ จบในเรื่องทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ของรถขนาดกลางนะครับ เรามีครบทั้งหมดเลยนะครับ หางตัดหญ้าก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งกันนะครับ ก็สวัสดี FC ช่อง TikTok นะครับ ที่ติดตามใน EP 2 ด้วยนะครับ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศหน้าร้านของวันที่ 29 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ เจ้ารีโวตัวนี้ก็ขายนะครับ รถกระบะคันนี้ก็ขอแทรกรายการหน่อยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 410,000 บาทนะครับ ลดราคาลงจาก 439,000 นะครับ เป็นตัวยกสูงขับ 2 รถปี 58 ครับ ไมล์ 110,000 โลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ ลูกค้าเรามาสั่งจองไว้นะครับ ตัวนี้ก็ทางศรีธาตุครับ อันนี้หนองบัวลำพูครับ รอส่งแล้วนะครับ อันนี้อุดรธานีครับ ตัวนี้วานอนนิวาสครับ เครื่องอัดฟางอยู่ที่ราคา 350,000นะครับ จัดโปรอยู่ของใหม่มือหนึ่งรับประกัน 1 ปีเลย จากค่ายสยามสโตล่าเหลือเครื่องเดียวนะครับ พร้อมส่งได้เลย ราคาเต็มเขา 380,000นะครับ ผมเหลือเครื่องสุดท้ายแล้ว ผมได้โปรโมชั่นมานะครับ ก็แบ่งปันพี่น้องไปนะครับ ใครที่หาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ ส่วนโรตารี่ต้องไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับโรตารี่ชุดนี้ ผมมีส่วนลดให้ตัวละ 3,000 บาทสำหรับค่ายโชคชัย ค่ายนาซาค่ายสโตล่าไม่รวมของฟาร์มเทคนะครับฟาร์มเทคขายราคาปกติ ส่วนลดให้ 4,000 บาทเลยนะครับ ใครที่เดินทางมารับเองนะครับ ผมให้ส่วนลดจากราคาป้ายเลยหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ มีเท่านี้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ 36 แรงเพิ่งมาจองครับ ก็เดี๋ยวส่งให้วันนี้นะครับ อันนี้ก็ 47 นะครับนี่ทีมช่างก็เตรียมลุยงานครับ แน่น ๆ เลยนะครับ เดินลงมาด้านล่างครับ ดูบรรยากาศครับ รถเช็คกันหลายคันนะครับ คันนี้ 39 แรงก็รอส่งลูกค้าทางอำเภอพังโคนนะครับ 3408 ครับ ตัวนี้ FC มาจองไว้ก็ทำเครื่องใหม่หรือใหม่ทั้งระบบเลยครับทำสวยๆเข้าบ้านนะครับ MU 5501 ครับ FC ทางอำเภอกู่แก้วครับ มาสั่งจองกับเราไว้ทำเรื่องธกสนะครับ ก็เช็คใหม่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มือหนึ่ง B 2420 ครับ ตัวนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ใบดันใหม่พร้อมหางตัดหญ้าครับ FC จากทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไล่ให้ดูนะครับ M9540 ครับ ยังตากปลาอยู่นะครับ ยังไม่มีเวลาได้ทำยางใหม่ 4 เส้นนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 680,000 บาทครับ 680,000 บาท แล้วก็ 47 SP ตัวนี้ลูกค้ามาทำธกสนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับ มี 34 นะครับ นี่ครับบรรยากาศซื้อจริงขายจริงเช็คกันจริงๆครับ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับรถทุกคันทางร้านเราการันตีครับ ประกันเครื่องยนต์หลังการขายจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ให้ทดลองขับ รถทดลองขับรถดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะจ่ายเงินนะครับ เพราะว่าเราเช็คเราบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือการันตีได้เลยทุกชิ้นทุกส่วนนะครับนี่แขนข้างนะครับ บางร้านที่อื่นนี้ไม่ได้ทำให้นะครับ อันนี้ก็คือทุกอย่างต้องหมุนได้หมดนะครับ บางคนซื้อไปต้องไปเปลี่ยนแขนข้างแขนอะไรใหม่ไม่นะครับ ของเราก็คือไปคือพร้อมใช้นะครับ อันนี้ 7040 ครับ 475,000 บาท นะครับ 36 SP ลูกค้ามาจองไว้ครับ ตัวนี้ก็เหลือเปลี่ยนยางหน้าครับ 3 ปีตัวนี้ยังอยู่นะครับ 175,000 นะครับ ประมาณนี้ครับ 12 นาทีกว่าๆนะครับ ใครที่สนใจรถไถมือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วง ติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ